คืออย่างนี้ทุกคน อันนี้เป็นรถวิบากนะครับ พอดีมีลูกค้ามาให้ทำนะครับ ผมได้ถอดตัวแป้นหลีดนะครับ แป้นคอหลีดออก เพราะว่ากะว่าจะย้ายองศาของตัวลิ้นนะครับ ลองหันไปทางอื่นดูครับ เพราะว่าต้องเดินกออากาศ เผื่อมันจะไปทางอื่นแล้วมันจะ ลงได้ถ้าเกิดไม่มีตัวแผ่นหลีดนี้ คือพอผมถอดออกมาแล้ว ผมก็งงว่า ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ก็ดูครับมันมีรูเขาเจาะรูมาครับ เขาเจาะรูแบบโบ๋ๆแบบนี้มา ซึ่ง อันนี้เป็นน็อตนะครับ นี่ น็อตของมันจะเป็น ตัวหกเหลี่ยมแบบนี้ คือมัน บุ๊บลงไปอย่างนี้เลย คือมัน ไม่ได้ล็อกอะ เขาเจาะจนมันไม่ได้ล็อกนะครับมันทะลุไปเลย ผมก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้นะครับ เพราะ ปกติมันต้องรั่วแต่ว่าโหยกาวยอมรับเลยว่ากาวเขา ดีมากนะครับ กาวแบบอย่างดีเลย ก็เลยมาลองดูว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ก็คือ นี่ครับ น็อตมันยันยาวนะครับ คงจะประมาณว่าขันลงไปแล้ว น็อตแน่น นะครับน็อตแน่น แต่มันโผล่มาที่ตัวนอกแป้น แผ่นคอลีดนี้ เขาก็เลย คิดว่ามันจะต้องติดในตัวบ่านี้ นะครับ มันจะเป็นบ่าแบบรองยึดแผ่นนี้ให้มันชิดกับตรงนี้ไว้นะครับ เขาน่าจะคิดว่า มันจะต้องติดอยู่ตรงนี้เขาเลยเจาะ ไปหน่อยนึงเอา ยังติดอีกเจาะไปหน่อยนึงเอาติดอีก เจาะแม่งทะลุเลยนะครับ ก็ไม่รู้เจาะทะลุแล้วมันจะไม่ติดเลยเหมือนกันแต่มันก็ไม่ติดนะครับ เพราะว่าเขาขันลงจนแบบ น่าจะเป็นเกลียวเพิ่มไปแล้วนะครับตรงเนี้ย เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะคือมันน่าจะสุดเกลียวไปแล้ว นะครับสุดเกลียวไปแล้วแล้วขันเข้าไปจนแบบมันเป็นเกลียวใหม่คือเพิ่มเข้าไปนะครับเพราะว่าตอนคลายเนี่ย มันแปลกนะครับคือมันแปลก มันแน่นแปลกๆ นะครับ ผมก็เอามาลองวัดดู นะครับ เอามาลองวัดดูไอตัวที่แผ่นหลีดกับตัวน็อตเนี่ย มันพอดี ถ้าเกิดแบบสเปคเดิมมันจะพอดีเลย นะฮะ มันจะเหลือให้ยึดมันก็จะอยู่ประมาณนี้มันก็จะเหลือแบบตัวเนื้ออลูมิเนียมเนี่ยให้ยึดกับชิ้นงานยึดกับตัวเครื่องเนี่ย ได้ซึ่งหัวไม่โผล่นะครับ ปัญหาของเขาก็คือ น็อตมันยาวอะครับ อันนี้ผมขันสุดละ คือน็อตมันยาวยาวไป นะครับ แค่นั้นเนี่ย นะครับ ก็ไม่เป็นไรผมจะใช้แผ่นเดิม แต่ว่าจะ ขึ้นแท่น กึ่งควานรูใหม่ เอาให้มันกลมๆเรียบๆสวยกว่านี้หน่อยนะครับเสร็จแล้วจะใช้ดอกสว่านใช้เป็น เดี๋ยวนะ ใช้ดอกสว่านเดี๋ยว ใช้ดอกสว่านนะครับน่าจะเป็นเบอร์ 10นะครับดอกสว่านเบอร์10หรือเบอร์12เจาะ ตรงนี้ เจาะตรงนี้ไปใช้ให้มันหันอยู่สัก เอารูๆโบๆนี้อยู่สักตำแหน่งนี้นะครับซึ่งไม่มีทางหันไปทางด้านข้างแน่นอนนะครับก็ใช้เป็นตัวชุดรูฝั่งนี้กับฝั่งนี้ หรือฝั่งนี้กับฝั่งนี้ นะครับ ก็เจาะรู ลงไปครึ่งหนึ่งเอาให้ ตัวนี้จมพอดีแล้วก็ใส่กลับไป นะครับ เสร็จแล้วก็จะตัดน็อต ออก ความจริงผมตั้งใจอยากจะถอดแผ่นนี้ออกเพราะว่ามันเป็นตัวเสริมที่มันสูงขึ้นอยากจะให้มัน อยู่ใกล้กับฝาสูบมากที่สุดนะครับ ตัวลิ้นปีกผีเสื้ออยากให้มันอยู่ใกล้ หรือมีระยะของคอหรีดที่สั้นที่สุดนะครับผมว่าจะดีกว่า ก็ ผมจะใช้ตัว หินลับมีดหรือเป็นกระดาษทรายวางบนกระจก นะครับแล้วก็ค่อยๆถูเอาให้มันเรียบนะครับแล้วใช้ประเก็น อย่างบาง นะใช้ประเก็นอย่างบาง พ่นด้วยตัวสเปรย์ทองแดง หรือถ้าเกิดมีประเก็นเหล็กที่เป็นแบบของพวกรถยนต์อะไรเงี้ย พอดีตรงนี้ใส่ผมก็จะใช้นะครับแล้วพ่นประเก็นทองแดงบางๆนะครับใส่แทน แล้วก็ประกบตรงนี้ลงไปนะครับ ผมว่าจะดีกว่านะ ก็ไม่รู้นะสูตรใครสูตรมันก็ลองดูนะครับ ว่าตัวนี้มันจะหนาไปหน่อยแต่มันก็อาจจะแบบมีความแข็งแรงกว่าเพราะว่ามันยืดหยุ่นได้มากกว่า มันเป็นน่าจะเป็นไฟเบอร์ นะ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับกับงานมอเตอร์ไซค์ เสียงจะเป็นยังไง จะสตาร์ทง่ายกว่าเดิมไหมอ๋อและอีกอย่างที่ผมแปลกใจนะ ตัวชดเชยรอบเดินเบาคือตัวที่ลิ้นเนี่ยปกติว่าเขาจะอุดหรือว่ากันหรือเปล่า นะครับเนี่ย ตัวด้านข้างนี้ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขา อุดซีเมนต์เหล็กมา ผมว่าถ้าเกิดเป็นของรถยนต์ก็น่าจะเป็นตัวรูที่แบบใช้ชดเชยอากาศนะครับ ชดเชยอากาศ ในช่วงรอบเดินเบาให้มันแบบ เร่งขึ้นมานิดนึงประมาณนั้น เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นแบบชุดแต่งนี่คือใส่ตัวนี้มา แต่จะไปอุดถ้างั้นจะใส่ตัวนี้มาทำไมผมก็งงนะอันนี้คือแบบความคิดส่วนตัวนะครับผมก็ไม่เคยเข้าใจอะไรกับมันนะแต่ก็มันก็เหมือนลักษณะเหมือนรถยนต์นะครับเป็นลิ้นมีเซ็นเซอร์มีสายคันเร่งก็น่าจะคล้ายกันแต่ก็ จะเป็นสูตรของเขานะครับก็แล้วไป แต่เดี๋ยวตรงนี้ก็มาลองดู นะครับเดี๋ยวเอาไปกลึงก่อนทำแป้นนี้ก่อน ใจจริงก็แป้งไม่อยากใส่อะแต่มันก็จำเป็นนะครับ อ่ะ ไปลุยต่อครับเอาค่ำคืนนี้เอาอีกหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยพักผ่อนเนอะ